ฐิสาวริฐิสาประกบคู่มาริโอในละครเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครที่เป็นละครในอดีตนะย้อนไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับจะเป็นผลงานของนางเอกฐิสาวริฐิสานะครับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าใต้ฟ้าตะวันเดียวฐิสาเนี่ยผู้คุณทราบหรือเปล่าว่าเธอเคยเล่นประกบคู่มาริโอเมาเลอร์มาก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงกับทางช่อง7สีนะครับเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียวเนี่ยเป็นละครเรื่องแรกของเธอเลยที่เธอเนี่ยได้เล่นเป็นนางเอกเต็มตัวนะครับหลังจากที่เธอเล่นเรื่องนี้เนี่ยเธอถึงมาเซ็นสัญญากับทางช่อง7สีขอไปย้อนพูดสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 นะครับฐิสาเนี่ยเธอชิมลางละครเรื่องแรกนะครับในเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียวโดยการผลักดันของพี่เอสุภชัยนะครับซึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีและได้เป็นนางเอกประกบคู่กับพระเอกเบอร์ต้นๆเลยนั่นก็คือมาริโอเมาเลอร์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาริโอก็ยังเป็นนักแสดงอิสระอยู่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับทางช่อง3เช่นเดียวกันเพราะว่าละครเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียวเนี่ยออกอากาศกับทางช่อง 9 หรือ MCOT นะครับเมื่อในอดีตละครเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียวนะครับนอกเหนือจากมาริโอเมาเลอร์กับฐิสาวริฐิสาแล้วนะครับก็ยังมีพลอยพัชธรเอเอพีรวัตรเมเฟื่องอารมณ์ตั้งแต่สมัยพี่เมย์เนี่ยยังเล่นละครอยู่นะและอานิรุตสิริจัญญานะครับและมีนักแสดงเกาหลีนะครับผมที่ร่วมเล่นในเรื่องนี้ด้วยอาทิคิมคีบอมคิมคยอนแซซูจองฮักลีแฮวูถ้าเป็นในอดีตเมื่อสมัยปี 53 ก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ย10 ปีกันมาแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเรื่องนี้เดี๋ยวจะอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังกันหน่อยละกันนะครับว่าเรื่องย่อเรื่องนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะซึ่งถ้าใครดูแบบว่าออกแนวเกาหลีเกาหลีหน่อยก็คงจะฟินนะครับเพราะว่าตอนจบเนี่ยพระเอกกับนางเอกนะครับผมก็กลับมาได้เจอกันก็คือ happy ending แล้วก็จูบกันท่ามกลางสายหมอกเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อออกแนว spoil ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังนะครับเรื่องย่อของใต้ฟ้าตะวันเดียวนะครับเป็นเรื่องราวของวินดี้ที่รับบทโดยฐิสาวริฐิสานะครับเขามีแฟนอยู่แล้วที่ชื่อว่าปาร์คชองมินปาร์คชองมินกับวินดี้นะครับเรียนต่อกันที่สหรัฐอเมริกาวันหนึ่งเนี่ยปาร์คชองมินเนี่ยขอวินดี้แต่งงานนะครับโดยที่ครอบครัวของเธอเนี่ยไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เพราะว่าครอบครัวของเธอไม่ค่อยชอบคนเกาหลีนะครับทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้าสาวหรือแม่ของเธอนะครับผมต่างบ่ายเบี่ยงทุกครั้งที่เธอถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่อยากให้แต่งงานกันนะในขณะเดียวกันนะครับจียุนที่รับบทโดยพลอยภัสสรเป็นลูกสาวของลีจองซกครับลีจองซกเนี่ยรับบทโดยคุณอานิรุตสิริจัญญาเป็นนักธุรกิจผู้ร่ำรวยของเกาหลี จียุนเนี่ยถูกกระชากกระเป๋าครับแต่ว่าคิมมินโฮรับบทโดยมาริโอ เมาเลอร์พระเอกของเราเนี่ยแหละหนุ่มหล่อที่ภายนอกเนี่ยอาจจะดูเย็นชาเข้ามาช่วยจียุนเอาไว้นะครับและจียุนเนี่ยได้มาทราบทีหลังว่ามาริโอคือวิศวกรคนใหม่ของบริษัทของพ่อของเธอและทั้งคู่เนี่ยทั้งจียุนและคิมมินโฮนะครับก็ตกลงปรงใจคบกันโดยที่น้าสาวของเธอนะครับวายองที่รับบทโดยพี่เมย์เฟื่องอารมณ์นะครับไม่เห็นด้วยกับการคบกันของคู่นี้เพราะว่าวายองเนี่ยต้องการให้จียุนนะครับแต่งงานกับจุนซูที่รับบทโดยอีไรวงยูคิสนะครับเป็นลูกชายบุญธรรมของเธอที่โตมาพร้อมกับจียุนเพื่อที่ต้องการจะฮุบสมบัติของตระกูลนี้เอาไว้นะต่อมานะครับตัวของวินดี้นางเอกของเราเนี่ยสืบจนรู้ว่าเธอมีพ่อชาวเกาหลีก็คือรีจองซกซึ่งเป็นพ่อของจียุนนะครับรีจองซกเนี่ยเคยมีภรรยามาก่อนแล้วก็ทิ้งมาก่อนที่ภรรยาของเขาจะคลอดนะครับวินดี้เนี่ยเลยเขียนจดหมายหารีจองซกบอกว่าเขาจะมาที่เกาหลีเพื่อมาพบรีจองซกนะครับแต่วายองเนี่ยได้พบจดหมายก่อนเลยส่งให้วันมินลูกน้องคนสนิทนะครับที่รับบทโดย AAP ระวัตไปดักรอเพื่อฆ่าปิดปากวินดี้นะครับแต่ว่าชองมินเนี่ยเข้ามาช่วยวินดี้ไว้ได้ทันตัวเองเนี่ยถูกยิงอาการสาหัสนะครับวินดี้เนี่ยเลยพาชองมินเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลและได้พบกับคิมมินโฮนะครับที่มาเยี่ยมจียุนแฟนสาวที่นอนป่วยอยู่นะวันมินได้รับคำสั่งให้ไปจับตัววินดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามินโฮเนี่ยมาเห็นเข้าเขาจึงขับรถตามไปหวังที่จะช่วยเธอนะครับระหว่างทางเนี่ยวันมินผลักวินดี้ที่สลบอยู่ไม่ได้สตินะตั้งแต่ตอนที่จับมานะครับเพื่อหวังว่าให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่ว่ามินโฮเนี่ยที่ขับรถตามหลังมาสามารถช่วยชีวิตวินดี้เอาไว้ได้นะฮะมินโฮเนี่ยพยายามที่จะติดต่อครอบครัวของวินดี้ทำให้เขาเนี่ยรู้โดยบังเอิญนะว่าวินดี้เนี่ยคือลูกสาวของลีจงซกอีกคนหนึ่งนะครับมินโฮเลยตัดสินใจนะครับผมที่จะพาวินดี้ไปซ่อนที่บ้านของเขาในกลางป่าแล้วก็ทรมานเธอต่างๆนานาโดยที่ให้เพื่อนของมินโฮเนี่ยเป็นคนคอยเฝ้าดูแลนะครับฝ่ายวายองนะครับอยากให้จียุนเนี่ยแต่งงานกับจุนซูแต่จุนซูเนี่ยรักจียุนเหมือนพี่ชายวายองเนี่ยเลยแกล้งปล่อยข่าวลือว่ามินโฮเนี่ยแอบมีผู้หญิงคนอื่นครับทำให้จียุนเนี่ยซึ่งเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กนะครับเสียใจมากจนล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลมินโฮเนี่ยรู้เรื่องเข้าจากเพื่อนสนิทของเขานะครับจึงรีบออกจากบ้านป่าและรีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อดูแลอาการจียุนนะครับจียุนจึงถามถึงเรื่องข่าวลือแต่มินโฮเนี่ยปฏิเสธบอกว่าเขาเนี่ยถูกใส่ร้ายเมื่อวายองเนี่ยรู้ว่าวินดี้ยังไม่ตายนะครับจึงสั่งให้วันมินเนี่ยตามไปฆ่าเธออีกครั้งและวันเดียวกันนั้นนะครับมินโฮเนี่ยไม่สบายมากจึงเป็นโอกาสที่ให้วินดี้เนี่ยเตรียมจะหนีเธอเห็นว่าวันมินและสมุนเนี่ยเข้ามาก่อนด้วยความผูกพันและห่วงใยมินโฮนะครับเธอจึงพามินโฮเนี่ยหนีจากการไล่ล่าไปด้วยกันในป่าเมื่อทั้งคู่เนี่ยหนีออกมาได้นะครับวินดี้เนี่ยพามินโฮไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนวินดี้เนี่ยแอบไปหาชองมินที่บ้านนะครับแล้วก็พบกับความจริงว่าชองมินเนี่ยเสียชีวิตแล้วเธอเสียใจมากเลยแล้วก็หนีไปเช่าบ้านราคาถูกๆหลังหนึ่งนะซึ่งบังเอิญเจ้าของบ้านหลังนั้นนะครับคือซกยองนั่นเองซึ่งซกยองเนี่ยก็คือเพื่อนสนิทของ มินโฮนะครับที่รับบทโดยรีแฮวูซกยองเนี่ยก็แอบชอบวินดี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้พบกันนะครับเขาเนี่ยจึงดูแลวินดี้อย่างดีเลยหลังจากมินโฮเนี่ยหายป่วยจึงไปหาซกยองที่บ้านนะครับแล้วก็ได้เจอวินดี้อีกครั้งหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ต่อล้อต่อเถียงกันจนซกยองเนี่ยแปลกใจต่อมานะครับจียุนเนี่ยได้พบกับวินดี้เธอรู้สึกเหมือนถูกชะตามากชวนวินดี้เนี่ยมาอยู่ด้วยกันที่บ้านในที่สุดวินดี้ก็ได้พบพ่อของเธอครับและรู้ว่าเธอกับจียุนเนี่ยเป็นพี่น้องกันคิมมินโฮตัดสินใจขอจียุนแต่งงานเพื่อวางแผนจะฮุบสมบัติคืนจากลีจองซกครับซึ่งไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าตัวของคิมมินโฮของเราเนี่ยเขาก็มีความแค้นกับลีจองซกเหมือนกันที่เขาเนี่ยมาเป็นวิศวกรให้กับบริษัทนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยหวังที่จะมาฮุบสมบัติเพื่อแก้แค้นเช่นเดียวกันนะครับจียุนเนี่ยดีใจมากท่ามกลางความเสียใจของจุนซูและความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในใจของวินดี้นะครับวายองเนี่ยจึงตัดสินใจวางยาพิษจียุนโดยให้จุนซูเนี่ยเป็นคนเอาไปให้ในวันแต่งงานจียุนเนี่ยบังเอิญไปได้ยินว่ามินโฮสารภาพรักกับวินดี้ครับและรู้ว่าเขาเนี่ยแต่งงานเพื่อแก้แค้นจียุนเสียใจมากจนอาการกำเริบของโรคหัวใจเนี่ยกำเริบขึ้นประกอบกับยาพิษที่วายองใส่ให้เธอกินทำให้เธอเนี่ยเข้าขั้นโคม่าต้องผ่าตัดด่วนนะครับจุนซูทราบข่าวจึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลระหว่างนั้นเขาบังเอิญทราบความจริงว่าวายองเนี่ยแม่บุญธรรมของตนเป็นผู้วางแผนการทุกอย่างนะครับจุนซูเลยคิดว่าตนเองเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อยับยั้งเรื่องราวเลวร้ายนี้อ่ะโอเคอันนี้เป็นการ spoil นะครับผมจนเกือบจบเรื่องแล้วนะเรื่องราวก็ผมคงไม่ต้องสรุปนะเพราะว่าผมก็ได้พูดอย่างละเอียดมากมายแล้วนะครับตัวของพระเอกเนี่ยมีความแค้นนะครับผมกับพ่อของนางเอกตัวนางเอกเนี่ยรู้ว่าตัวเองยังมีพ่ออยู่เลยเดินทางมาที่เกาหลีแล้วก็มาเจอน้องสาวนะครับแต่ว่าอาหรือวายองเนี่ยต้องการฮุบสมบัติเพื่อให้เป็นของตัวเองเลยจะให้ตัวของน้องสาวเนี่ยแต่งงานกับลูกบุญธรรมที่เธอเลี้ยงมานะครับและสั่งลูกน้องเนี่ยเพื่อฆ่า สำหรับคนที่อยากจะดูนะครับผมเห็นว่าใน YouTube เนี่ยก็มีคนปล่อยให้ดูอยู่นะใครอยากดูก็ไปหาดูได้ย้อนหลังนะครับเรื่องราวก็จะออกแนวแบบพล็อตเกาหลีเกาหลีหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบออกแนวซีรีส์เกาหลีก็สามารถไปดูได้เป็นผลงานเรื่องแรกของนางเอกฐิสาวริธิสานะครับเรื่องนี้สำหรับตัวผมเนี่ยก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันและไม่รู้ด้วยว่ามีละครเรื่องนี้จริงๆผมเพิ่งมาเจอนะครับเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์แนะนำไว้ก็เลยเนี่ยลองมาพูดมาคุยกันดูอ่ะโอเควันหลังเนี่ยเราจะมาพูดถึงละครเก่าๆของนักแสดงที่เราชื่นชอบกันอีกนะครับผมจะเป็นเรื่องไหนกันบ้างพวกคุณอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฐิสาวริธิสาประกบคู่มาริโอในละครเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว
จะมีบ้างไหม ที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป